ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ I am Samurai คนนี้เนาะ มาวันนี้ผมก็จะมาแจก mod นะครับ เป็น mod ยุคเมจินะครับ ซึ่งเป็น mod ที่ถูกลืมแล้วอะเป็น mod สนุกที่ถูกลืมไปแล้วนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บกันเลย ไป โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่หน้าเว็บโหลดแล้วนะ นี่นะครับก็เป็น mod Rising Sun นะครับผมโบคุมัสุ เป็นประมาณปี 1867 นะครับ ถึงปี 1869 นั่นเอง เป็นยุคเมจินะครับ นี่ก็เป็นยุคที่เริ่มมีการปฏิวัติแล้วนะครับ จากซามูไรเป็นพลปืน ยุคใหม่แล้วนี่ เนี่ยใครชอบแบบยุคเมจิชอบปืนอย่างนี้นะครับ ชอบปืนกับชอบซามูไรเนี่ยต้อง mod นี้เลยอ่ะ นี่นะครับ ถึงจะมันจะไม่ค่อยดังนะ แต่ว่ามันก็เป็น mod ที่สนุกมากเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ โอเค ส่วนวิธีโหลดนะครับ ก็ให้ทุกท่านเข้าไปที่ไฟล์นะ ซึ่งตอนผมแจกลิงก์อ่ะ ผมจะเข้าหน้านี้ไว้ทุกท่านแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจ ให้ทุกท่านกดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ นี่ Single Player นะครับ 1.0 ตรงนี้ นี่นะครับ ขนาด 1.2 กิกนะ ก็โหลดมาให้เรียบร้อยนะครับผม ส่วนไฟล์เสริมอื่นๆครับ ถ้าอยากโหลดก็ไปโหลดใช้ได้นะ เนี่ย พวก music นะครับ อัปเดตพวกเนี้ย แต่จะไม่โหลดก็ได้นะครับ ตามสบาย ตอนนี้มันมีแบบแผนผังทหารด้วย ปกติผมหาไม่เจอนะเนี่ย ถ้าไม่ลง mod นี้นี่อาจจะไม่มีนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีลงกันเลยนะครับ ไปเลย ไป ตอนนี้ผมก็ได้อยู่หน้าลงแล้วนะครับผม หรือว่าหน้าไอไฟล์ Explorer ของผมนั่นเองนะครับ ซึ่งได้ไฟล์นี้มานะครับ ก็ให้ทำการแตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เลย นี่ กดแตกไฟล์ไปเลยนะครับผม ก็จะได้เป็นเจ้าไฟล์ตัวนี้มานะ ตัวอื่นไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครแบบอยากลงแบบตัวเสริมด้วยเนี่ย ก็แตกไฟล์มาลงเลย แตกไฟล์ โอเค อันนี้สำหรับคนที่อยากลงเสริมนะครับ ก็นี่ ถ้าเป็น Music Update ก็ เอาตรงนี้นะครับ กดคัดลอกไปเลย หรือตัดก็ได้ตามสบายนะครับ แล้วก็ไปไว้ที่ Music ตรงนี้ วางไปเลย ทับไปเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ แล้วก็ให้ทุกท่านอ่ะ กดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ นี่ แล้วก็เอาตรงนี้มานะ คือบางคนอ่ะชอบเอาหน้าตรงนี้มานะครับ แล้วไฟล์มันจะชอบซ้อนกันก็คือทุกท่านจะไม่เห็น mod นะ mod จะไม่ขึ้นในตัวเกมนะครับต้องกดเข้าไปหนึ่งครั้งก่อนประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดตัดมา จะคัดลอกก็ได้นะครับแล้วแต่ตามสบายเลย แล้วก็ขั้นตอนต่อไปคือหาตัวเกมของท่านผู้ชมนะครับ เป็นแฟ้มตัวเกมอ่ะ ซึ่งคนที่ทำเป็นแล้วก็น่าจะเข้าใจแล้วนะครับ โอเค ส่วนคนที่ยังไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวผมจะ บอกวิธีนะครับว่าต้องทำยังไง โอเคนะครับขั้นแรกก็ให้ทุกท่านเข้า Steam ตามปกติเลยนะ อันนี้สำหรับคนที่แบบ เพิ่งเคยแบบจะลง mod ครั้งแรกด้วยเลยอ่ะ แล้วก็กดคลิกขวาที่ตัวเกมนะครับผมแล้วก็กด จัดการตรงนี้แล้วก็เปิดไฟล์ไปในเครื่องตรงนี้นะครับผมกดไปเลย นี่นะครับมันก็จะขึ้นให้เราแล้วนะ ให้เราเข้าไปที่ mod นะครับแล้วก็กดวางได้เลย ซึ่งผมวางไว้แล้วเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปก็ให้ทุกท่านเข้าเกมได้ตามปกติเลยนะครับ กดเข้าไปเลยไปเดี๋ยวเราไปเจอหน้าตัวเกมดีกว่านะครับ ไปเลยทุกท่านตอนนี้ผมได้อยู่หน้าตัวเกมแล้วนะครับเรียบร้อย ก็กด ถ้าเป็นแบบว่าคนเล่นใหม่ก็กด Start New Game ไปเลย ส่วนผมเคยเล่นแล้วนะครับผมก็จะโหลดนะโหลดเกม นี่ เราใช้ save อันนี้เลยแล้วกัน มาเดี๋ยวผมไปสู้กับพวกนี้ให้ดูนะครับ โอเค มา ประมาณนี้นะครับสั่งจัดแถวอะไรก็เหมือนโคคุโจเลย ประมาณนี้ ส่วนถ้าใครเล่นไม่เป็นก็ไปดูใน Steam ผมได้นะย้อนไปดูได้นะครับ ช่วงประมาณ EP 4 EP 5 ช่วงนั้นจะเริ่มเป็นแบบ คือผมจะเริ่มเล่นเป็นละถ้าไปดูแรกๆเนี่ยงงนะครับยังทำอะไรไม่ถูก คือถ้าอยากได้เทคนิคอะไรก็ EP 4 EP 5 น่าจะได้อยู่ หรือถ้าใจดีหน่อยก็ช่วยไปดูตั้งแต่ EP แรกๆเลยก็จะเป็นการขอบคุณมากเลยครับ ซึ่งปืนพกนี่ก็ถ้าอยากหาก็คือไปหากับวิลเลียมได้นะครับคือเป็นแบบว่า ทหารคนสนิทของเรานะครับไปหาในโรงเตี๊ยมได้ เขาจะใส่ชุดทหารอังกฤษสีแดงนะโอเคประมาณนั้นนะครับ ก็ไป คือถ้าเราอยากสั่งยิงด้วยตัวเองเหมือนในซีรีส์เนี่ยแล้วก็กด เลข3นะครับแล้วก็กดเลข2นี่ เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งเราต้องนี่ก่อนดีกว่าต้องกดกองปืนก่อน เลข3เลขก็เลข2เดี๋ยวทำไมมันไม่ติดผลปืนวะ แบบนี้นะครับ ผลปืนมันก็จะหยุดยิงให้เรา นี่แล้วถ้าเราจะสั่งยิงก็กดเลข3แล้วก็เลข2นะคือการแบบทุกคนยิงนะสั่งทุกคนยิงเลยนะครับ ถ้าเป็น F3 ก็ยิงทางซ้ายนะให้ฝั่งซ้ายเนี่ยยิงเข้าไป ถ้า F4 ก็ให้ตรงกลางนะครับเป็นฝั่งที่ยิงเข้าไป F5 ก็เป็นฝั่งขวานะ แล้วผมจะกด F2 เลยคือทุกคนอ่ะยิงเลย ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ มาไม่เอาละออกดีกว่า ไม่เอาละไปสู้แล้ว ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับใครมีปัญหาอะไรนะครับหรือว่า อยากจะพูดคุยอะไรก็ จะทักมาในแฟนเพจก็ได้นะครับหรือว่าจะรอผม live stream ก็ได้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ทุกท่านสนุกกับ mod ที่ผมให้ไปนะสวัสดีครับ